โยนระเบิดใส่เลยเอาไหม
เอาไหมล่ะ จะยิงกับเราไหมล่ะ เอาไหม เราบอกแล้วไม่ใช่ผู้หญิง
เอาไหม
เอาไหมล่ะ
เอาระเบิดสักลูกไหมเอาน้อยหน่าไปกิน
ก็กลับสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะพาทุกคนไปสุ่มเล่นกับเด็กนะคะเราจะเจอเด็กไม่เด็กไม่รู้นะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูของเข้าใหม่นะคะ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ทุกคน อย่างแรกเลยเข้าไปร้านค้าค่ะทุกคน top up แห่งความมืดกลับมาแล้วรับโบนัสเพชรเพิ่มสูงสุด 100% 1 ครั้ง 1 ID Oh my god oh shit ทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน ทุกคนคิดว่าแบมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ มาดูกัน ปั้ม แต่ห้ามอ่ะ เอ๊ะ ได้45เองเหรอ เกินไปเปล่าได้แค่45%เอง ทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะทุกคน ใครที่อยากสุ่มเพื่อมาเติมเพชรนะทุกคนก็สามารถเข้ามาสุ่มได้นะทุกคนมีวันที่ 25 มิถุนาถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ ทุกคน ใครที่สนใจก็มาเติมได้นะจ๊ะ แล้วก็มีหอคอยผู้กล้าแรมเพจนะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะมีเหมือนกัน เฮ้ยแปลงร่างได้ด้วยว่ะทุกคน เจ็ด โคตรเฟี้ยว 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 อยากได้ อยากได้ ทุกคน โอ้ ทุกคนมันเปลี่ยนได้สีสีด้วยนะ ประเด็นน่ะ มีสีแดง นี่เอาเปลี่ยนไปชุดดีกว่า มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีม่วง สวยทุกสีเลยทุกคนดู มันมีท่าทางด้วย เนี่ย เห็นปะ มันจะเหมือนชุดในตำนานอันเก่าอ่ะทุกคน นี่ท่าที่สอง ฉีดเป็นไง ท่าช่า ก็เฟียอยู่นะ อันนี้เหมือนลิงเลย
Nope.
เชด โอ้โคตรเท่เลยนะทุกคน ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็มาสุ่มได้นะจ๊ะ ตอนนี้เราเหลือเพชรอยู่แค่200เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันว่าเราจะได้กี่ เราจะได้ โทเค็นสักโทเค็นหรือเปล่า โอ้โห ได้รองเท้า สุ่มอีก100เพชร อ้าว ทุกคนดูดิฟ้ามันกลั่นแกล้ง ทุกคนคือสมมุติถ้าทุกคนไม่ได้นะทุกคนกดเข้ามาตรงนี้นะเห็นปะ เห็นตรงนี้ปะ นั่นแหละตรงมุมซ้ายมือนะเนี่ย แล้วก็จะมาเลือกเพื่อสุ่มอีกครั้งได้ นี่ กดไปเลยค่ะ ชวบได้ไหมได้มาหนึ่งอันทุกคน ก็โอเคอยู่ เลือกแบบรวดเร็ว หมุนได้อีกหนึ่งหมุน สุ่มไป โอ้โหไปได้ ไม่ได้แล้ว ต้องสะสม4โทเค็นเพื่อแลกจุดนี้ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้ก็มาสุ่มกันนะคะทุกคน ซื้อ1คุ้มถึง28แล้วก็มีพ่อหมีใจกล้าแม่เหมียว ซ่าลายวัวนะคะทุกคน อันนี้ก็สะสมโทเค็นเหมือนกันแบบสุ่มกล่องละ25สุ่มกล่องนี้ได้โทเค็นแล้วก็ให้สะสมไปครบ100เพื่อมาแลกหรือไม่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะสุ่มติดเลยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้แบมเพชรเหลืออยู่แค่6แบบสุ่มไม่ได้แบบเสียใจมาก ไม่น่าไปสุ่มหน้ากากไฟเลย ช้ำนั้นช้ำนี้อีกนานเลยอ่ะ อันนี้ก็มีวันที่26ถึงวันที่5กรกฎาคมนะคะทุกคนใครที่สนใจก็มาสุ่มกันเนาะ แล้วก็มีเพกาซัสพัดถิ่นนะคะทุกคน ขยายปีกเพลิงแห่งชัยชนะพร้อมท่าทาง มันคือท่าเครื่องบินนะทุกคนอันเนี้ยมันเป็นเครื่องบินที่เราเป็นเครื่องบินอะนั่นแหละจะเรียกว่าอะไรดีอะที่เราเข้าไปแล้วคนอื่นแบบลอยอยู่นอกเครื่องบินแล้วเราอยู่ในเครื่องบินอะ คนที่มีพวกม้าแบบนี้จะอยู่นอกเครื่องบินได้แต่เราจะอยู่แค่ในเครื่องบินถ้าเราไม่มีเนาะมันจะมีให้เลือกออกได้2อย่างอะเนี่ย ยืนยันเอาออก2อย่างแล้วก็สุ่ม เราจะมาดูการสุ่มว่าสุ่มครั้งละเท่าไหร่ครั้งแรกสุ่มจะเป็นสุ่ม9เพชรครั้งที่2สุ่ม49ครั้งที่3สุ่ม99ครั้งที่4สุ่ม149ครั้งที่5 199ครั้งที่6 299ครั้งที่7 399ครั้งที่8 499นะคะทุกคนใครที่สนใจก็มาสุ่มได้นะคะ อันนี้มีวันที่24ถึงวันที่30มิถุนายนนี้ก็ มาสุ่มได้นะจ๊ะเบบีโอเคนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ แบกเราด้วยนะ
ไม่แบกแรงแดงแล้วแบกทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังพึ่งแรงยังพึ่งแรงเดิมเดิมเดิมอยู่เลย
แล้วทำไมไม่เล่นแรงอ่ะ ด่านนี้เราเล่นไม่เป็นนะด่านเนี้ย
ไม่รู้ ก็สี่สี่เองเหรอ
นั่นแหละเราไม่ใช่เราไม่ค่อยเล่นอ่ะ
ไม่ได้เล่นเหรอ เล่นไม่เป็นเหรอ
ใช่
ตะวัน ตะวัน
ฮัลโหลฮัลโหลนาวา
เอาแล้วเอาแล้ว3 รุม 1เอาแล้ว
ใครวะ
ไม่รู้ใครไม่รู้ได้ไม่รู้จัก ใครไม่รู้จัก ใคร
ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จัก รู้จัก หัวแล้วแต่ไม่แตก ไหนใครไม่รู้จัก
พี่พวกพี่ชวนน้องผมคุยหน่อยน้องผมมันอยู่ป.1เอง
เข้าใจ ไม่รู้จักใครไม่รู้จัก ผมรู้จัก
ไหนใครรู้จักใครผมไม่รู้จักใครเลยนะจ๊ะ
เบอร์หนึ่งแรงแดงอ่ะมาเล่นกับแรงแดงอ่ะ
ใช่เหรอ ผมพูดมั่วแล้วไม่ใช่หรอก
แรงแดงอ่ะ เห็นชื่อมันแบบขึ้นแรงแดงเลยอ่ะ
ไม่ใช่
แรงแดงเนี่ย
มันบั๊ก มันบั๊กเราทำบั๊ก
ไม่อยากเจอแรงแดงครับอยากเจอแรงแกน
เทล
ทำบั๊กยังไงู
ใช่เราทำบั๊ก
ทำบั๊กยังไง
ก็ทำบั๊กให้มันเป็นแรงแดงไงกดไปดูคนอื่นอ่ะ
เดี๋ยวผม อยู่ Gold Master ครับ
เออ เออ
ผมอยู่ Gold Master
มีแต่คนขี้โม้อะ
นายก็ขี้โม้เหมือนกัน
แรงโกนะไม่ใช่แรงแกนพูดดิ
นายจะตายมันนั่นน่ะ
แรงบอล
ต้องเล่น
โอ้แล้วเก็บไป3 คิวเลยอ่ะนาย เราไม่ได้ขี้โม้ เราโหดจริง
แรงบอล
ทำไมไม่เก็บทำไมไม่เก็บสีเลยเหรอครับ
เก็บไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาร้องโปร
โอ้โห เด็กลองโป
ใช่
โป
เดี๋ยวเขาร้องโปรถ้าเก็บ4อ่ะ
โปแบนเนี่ยครับพี่
Pro player
โบดิแบน
โปบินเนี่ยโปบิน
Pro player
เออนั่น
แบนเลย
แบนทำไม เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แบนเลยแบน
ทำบั๊กกับแบนเลย
เราไม่ได้ทำ
แล้วมันแรงแดงแน่ไง โปหรือเปล่า
เราโหดไง
โปหรือเปล่า
เอ้ยน้องผู้ชายอายุเท่าไหร่ครับ
เอา แตกเลย
เอา โอ้รีบตายกันเกินนะพี่นะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเจอคน ไปนึงนะว่าเดี๋ยว เจอคน
ช่วยด้วย
ไปนึงเจอคน ไม่เข้าไปช่วย
ช่วยด้วย มาช้าเกินไปอ่ะ
โอ้เพื่อนลุก เพื่อนเข้ามาอะไรตัวเนี้ยเพื่อน
ก็
มาช้าเกินไปอ่ะ
เราพันยาอยู่อ่ะ
มาหา pro player เพื่อน
ได้เดี๋ยวเราจะเปิดโปรเราดู
เฮ้ย โป แบนเลยแบนเลย
เล่นกลางทั้งผัวทั้งเมียเนี่ย
แบนเลยแบนเลย อยากโดนแบนเลย เชโด โหด
Double kill.
เชโด
ก็เรามันโหดอยู่แล้ว
ดูแบนนะ
พี่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
Triple kill.
อายุเท่าไหร่พี่
อะไรนะ
คนที่เสียงเป็นเหมือนผู้หญิงอ่ะอายุเท่าไหร่
เราไม่ใช่ผู้หญิงเราเป็นผู้ชาย
โกหกเสียงผู้หญิงชัดๆเลย
เสียงผู้หญิงตรงไหนถ้าเราเสียงผู้หญิงนะเบอร์ 4เบอร์ 3ก็เสียงผู้หญิงดิ เราไม่ใช่ผู้หญิงนะเป็นผู้ชาย
เอ้ย มันเสียงผู้พี่คนนี้มันเสียงผู้หญิงชัดๆเลย
แต่ไม่ใช่ผู้หญิง
โอเคโอเค
ใช่
นายอย่ามั่ว
โอเคเราเชื่อแล้วเราเชื่อแล้ว แล้วอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ8 ขวบ
โอ้ยอายุ8 ขวบ
แล้วทุกคนอายุเท่าไหร่
ผมอายุ12
โอ้โหเป็นพี่เหรอ
เอ้ยจะ 12แล้วจะ 12แล้ว
โอ้พี่ก็เป็นพี่แล้วมันก็เสียงเป็นผู้ชายสิพี่ผมยังเป็นเด็กอยู่เลย
แล้วเบอร์สอง
โอ้เกือบตายเลือดเหลือ8
ดูดิดูดิเบอร์สามอายุน้อยสุดเลยอายุ6 ขวบ
ใช่เหรอ นายเป็นน้องเราเหรอ่
ใช
โอ้นายเป็นน้องเรานะเนี่ย เป็นไงเรายิงหัวแตก เราเปิดโปร
ตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ตึงจริง มันไปชุบกันแล้วอ่ะ
มีคนหนึ่ง7 ขวบ คน เอาแล้วเอาแล้ว
เราเป็นพี่ป.2
เอาแล้ว
ป.6แต่ว่าจะ12แล้ว
เอาแล้ว
พี่เบอร์ 2
เอาแล้ว
เป็นพี่เบอร์ 2
อุ้ย
ปืนออกมาจริงจริง จริงจริง
อุ้ยแต่ว่าเสียงมันเป็นผู้ หญิงไหมเนี่ยเสียงโกหกอ่ะ
Triple kill.
อ่ะ
มันเสียงผู้หญิงชัดๆเลยนี่
เราไม่ใช่ผู้หญิงทำไมถึงคิดว่าเราเป็นผู้หญิง
ใช่ เสียงนี่มันเสียงผู้หญิงชัดๆเลย
แล้วเสียงนายอ่ะเสียงนายก็เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงเหมือนกัน
เอาแล้วจะชักระเบิดมาเลย โยนระเบิดใส่เลยเอาไหม
เอาไหมล่ะจะยิงกับเราไหมล่ะเอาไหม เราบอกแล้วไม่ใช่ผู้หญิง
เอาไหม
เอาไหมล่ะ
เอาระเบิดสักลูกไหมเอาน้อยหน่าไปกิน
เอามาสิ
เอามาดิเอามาดิ
เอามาสิถ้าโยนใส่เราแล้วเราตายอ่ะ
อยู่นิ่งๆดิ
อยู่นิ่งๆก็ไม่โดนอ่ะอยู่นิ่งๆโดนก็ไม่ตาย
ดื้อ
เห็นไหมไม่ตาย เราเป็นอมตะเราเปิดโปรแล้ว
เฮ้ยแบนแน่ แบนแน่ ไปตายก่อน อยากตาย
ทำไมไม่ช่วยเพื่อน นายไม่ช่วยเพื่อนเลยเบอร์2เบอร์3
ทำไม อยากแบนอ่ะอยากแบนคนที่เปิดโบอ่ะ
จะแบนเราทำไมอ่ะ
ได้แบน จากแบนมันบอกแล้วว่าพวกเรา
อยากแบนเปิดโบอ่ะ ยิงหน่อย ยิงหน่อย ยิงหน่อย
ไม่พวกเราไม่ยิงพวกเราแบนอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ยิงหน่อย
Triple kill.
บ๊ายบายเสียงผู้หญิงโกหกอายุด้วย
บ๊ายบาย
แล้วไม่ได้โกหกสักหน่อยเหรอ
โอ้โหโกหก ฝีมือก็ไม่ได้เด็กนะคะเนี่ย ไม่มีคาตานะด้วย
ทำไมอ่ะ
มีคาตานะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายทำไมเรามาด้วยกัน
ขอแอดเพื่อนไว้หน่อย
พอแค่นี้ก่อนได้ไหมบ๊ายบาย
แล้วจะไปไหนอ่ะ
กูบอกว่าบ๊ายบายไง
บ๊ายบายไปไหนอ่ะ
ออกไปไม่ต้องมาอยู่กัน
เอา
พอแค่นี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยเหรอ
เฮ้ยแอดเพื่อนไว้หน่อยสิ
เดี๋ยวรอสัก1 ทุ่มก่อน
1 ทุ่มของวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้
1 ทุ่มก่อน
1 ทุ่มวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้
1 ทุ่มวันนี้
โอเค
บ๊ายบาย
เฮ้ยแอดเพื่อน
บ๊ายบายไหน
บ๊ายบาย
จะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวแอดเพื่อนไว้หน่อยดิ
เจอกัน1 ทุ่มหน่อยสิ
มันไม่มีใคร เฮ้ย
1 ทุ่มเหรอ
ขอ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบบด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย